สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่1ธันวานะฮะ2566 นะฮะ วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผม รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินนะปี 2024 นะฮะไมล์สีแดงนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยลงให้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี น้องคนหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะฮะอยากให้ผมรีวิวนะฮะแล้วก็ อัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กสีน้ำเงินนะฮะปี 2024 นะครับว่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับเงินสดนะฮะแล้วก็ สีรถเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีน้องคอมเมนต์มานะฮะก็เลยจัดให้นะครับ วันนี้ก็วันที่1ธันวานะฮะ2566 นะครับ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นล่าสุดนะฮะสำหรับเดือนธันวานะฮะราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะฮะ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเพราะว่าที่ลงนี่ เห็นเพื่อนๆพี่ๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าทำไมราคาไม่เท่ากันนะครับ ที่ลงนี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจนะฮะที่จะซื้อรถนะฮะก็เหมือนน้องที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถ Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กสีน้ำเงินนะฮะก็เลยให้ผมรีวิวนะฮะ เพื่อเป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะ เพราะว่าบางทีก็ไม่มีเวลาไปดูที่ร้านนะฮะบางทีก็ดูใน ช่อง YouTube เอานะครับแล้วค่อยไปดูที่ร้านเอานะฮะ ในส่วนของราคาก็ค่อยไปคุยกันที่ร้านเอานะแต่ว่าอันนี้ที่ผมลงนี่คือราคาขายจริงเลยนะครับผมนะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะฮะสำหรับเดือน ธันวานะฮะ2566 นะ ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 47,930 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะฮะตัว ล้อแม็กสีน้ำเงินนะปี 2024 นะครับนี่ฮะ ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นแผงเรือนไมล์สีแดงนะครับ ที่ว่าแตกต่างนะครับก็มีแค่นี้นะฮะแผงเรือนไมล์สีแดงนะครับถ้าเป็นตัวก่อนนี่แผงเรือนไมล์จะเป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะฮะ แผงสีแดงนะสวยมากนะครับ ส่วนลายเหมือนเดิมนะครับส่วนคันนี้นะฮะ ยางนอกได้ของ V Rubber นะฮะ ก็คือได้ยางลายเหมือนปี 2023 เลยนะครับ บางคันก็จะเป็นยางของ ดูโร่นะฮะเหมือนคันนี้นะฮะคันนี้สีดำแดงนะฮะ ตัวนี้จะได้ลายยางของดูโร่นะครับ ส่วนคันสีน้ำเงินนะที่รีวิวให้น้องตัวนี้จะเป็นได้ยางของ V Rubber นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลายยางของเขานะแต่ว่าขนาดยางนี่เท่ากันนะครับผมนะ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดิสหน้าจะเป็นสีทองนะฮะกระบอกโช้คสีดำนะครับ แต่ว่าเนื้อสีนะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงนะครับสีดำแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะ น้องคอมเมนต์เข้ามานะฮะอยากให้ผมรีวิวสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าน้องกำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะครับผมนะฮะ ก็สามารถเอาราคานะไปเทียบได้นะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ ส่วนที่นี่ก็ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 47,930 บาทนะอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ล้อแม็กตัวท็อปนะฮะไมล์สีแดงตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะสายเร่ง2 เส้นนะครับแล้วก็ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ ตัวนี้รถผลิตวันที่ 20 นะพฤศจิกายน 2566 นะฮะวันนี้วันที่ 1 นะครับอันนี้คือราคาโปรโมชั่นวันที่ 1 ธันวานะครับผมนะเดือนใหม่เลยนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับผมนะ ก็ อีกเดือนหนึ่งก็จะปีใหม่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะในช่วงปีใหม่นะครับวันนี้ก็มีราคาพิเศษนะครับ ราคาโปรโมชั่นเดือนธันวานะฮะเพื่อโบนัสออกนะฮะซื้อไปเป็นของขวัญนะฮะให้พ่อให้แม่นะฮะหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับวันนี้ก็รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงินปี 2024 นะฮะไมล์สีแดงนะครับราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่ 47,930 บาทนะอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับผมนะเพราะว่าจังหวัดเราอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ก็จดทะเบียนให้นะครับเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากเปลี่ยน ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับรอคู่มือกับป้ายทะเบียนประมาณ 45 วันนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็ 1-4 นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 110 นะฮะ เป็นระบบหัวฉีด PGM-FI นะฮะรับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะรับประกันระบบหัวฉีดให้ 5 ปีนะครับ ส่วนถังน้ำมันก็สามารถจุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะฮะถังใหญ่มากนะครับจุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะหมายเลขตัวถังก็ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสีดำตรงนี้นะฮะก็คือ ตัวปิดท้ายเบาะตัวนี้จะเป็นสีดำนะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ110ตอนนี้ก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลนะฮะส่วนราคาที่ติดมากับรถก็ 46,400 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะแต่ว่าทางร้านเราขายอยู่ที่ 47,930 บาทนะอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะแบตเตอรี่ก็รับประกันเหมือนกันนะครับรับประกันให้ 6 เดือนหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะครับผมนะ ตัวใหม่ 2024 ไมล์สีแดงนี่จะไม่มี เครื่องมือที่ติดมากับรถนะฮะก็คือบล็อกหัวเทียนกับไขควงนี่จะไม่มีนะครับผมนะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆออกรถไปว่าทำไมรถไม่มีเครื่องมือนะเขาไม่แถมมาแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเขาเน้นให้เราเข้าไปตรวจเช็คในศูนย์บริการนะไม่อยากให้เราซ่อมเองนะเพราะว่าเวลาเราซ่อมเองนี่ การรับประกันจะหมดนะครับเพราะว่า Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้3ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับผมนะระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปี 50,000 กิโลเมตรนะถ้าเราตรวจเช็คตามระยะทางนะครับหรือว่าเข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะทางนะเครื่องยนต์เกิดมีปัญหานะครับหรือว่าระบบหัวฉีดมีปัญหาภายใน5ปี 50,000 กิโลเมตรก็สามารถเคลมได้นะครับ เคลมก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับเคลมฟรีเลยนะครับผมนะ แล้วก็ถ้ารถมีปัญหาก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คนะฮะตามศูนย์ Honda ทั่วประเทศได้เลยนะครับผมนะออกที่บุรีรัมย์ก็สามารถตรวจเช็คที่กรุงเทพได้นะครับออกที่กรุงเทพก็สามารถมาตรวจเช็คที่ บุรีรัมย์ก็ได้นะครับผมนะขอให้เข้าตามศูนย์ Honda นะครับผมนะเพราะว่า Honda เขารับประกันนะฮะทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับผมนะ นี่ฮะสวยเลยนะครับสีนี้ก็สวยนะครับสีน้ำเงิน สำหรับน้องที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้ามีรถนะฮะหรือว่า มีราคาใหม่ล่าสุดนะฮะราคาโปรโมชั่นล่าสุดผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม เรื่อยๆนะครับหรือว่าท่านใดที่เคยซื้อหรือเคยสอบถามนะครับราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะขายอยู่ที่เท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ